พรที่พระเจ้าให้มาใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจากวีรยุทธ์มินิสตรีพันธกิจผู้กล้าวันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องที่รักครับ พระคำของพระเจ้าวันนี้มาจากพระธรรมฮีบรูบทที่13ข้อที่16ซึ่งมีใจความดังนี้ อย่าละเลยที่จะทำความดีและแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกันเพราะเครื่องบูชาอย่างนั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ นี่คือพระคำของพระเจ้า หนุนจิตชูใจเราให้เราระลึกว่า ข้าวของที่เรามีคือพระพรที่พระเจ้าประทานให้ ดังนั้น เราจะต้องแบ่งปันข้าวของที่เรามีแก่กันและกันแก่คนอื่นเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมนุมชนของพระองค์ พี่น้องที่รักครับพรมากมายพระเจ้าได้ประทานให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหาร หรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ผมเชื่อว่า พี่น้องมีมากมาย แต่บ่อยครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำให้มันเกิดประโยชน์อย่างไร ดีที่สุดครับพี่น้องครับ ทำตามพระคำของพระเจ้า โดยการแบ่งปันสิ่งที่มีอยู่ให้กับผู้อื่น มันอาจจะไม่เกิดประโยชน์แล้วสำหรับเรา เราอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่า แต่ว่าสิ่งนั้นนะครับที่เราจะแบ่งปันนั้น เราจะต้องดูว่ามันพอใช้การได้ไหม หากมันยังใช้การได้หรือพอใช้การได้ดีนะครับ เรา สามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ ในปีที่ผ่านมาผมได้แบ่งปันไมโครโฟน ชนิดหนีบปกเสื้อนะครับให้กับผู้รับใช้พระเจ้าสองท่านด้วยกันและจะทำเช่นนั้นต่อไปไม่ว่าจะเป็น ลำโพงบลูทูธนะครับหรือขาตั้งกล้อง ผมจะทำสิ่งเหล่านี้ที่ผมสามารถทำได้ นี่คือหนึ่งในพันธกิจที่ทำอยู่นะครับดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้เราได้ใช้สิ่งเหล่านี้หรือหากเรามีสิ่งเหล่านี้ให้เราใช้สิ่งเหล่านั้นในการปรนนิบัติในการรับใช้พระเจ้า และเป็นการทำตามพระคำของพระเจ้านะครับที่กล่าวว่าอย่าละเลยที่จะทำความดีและแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกันเพราะเครื่องบูชาอย่างนั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าหากเรามีข้าวของเหลือใช้เหลือเก็บนะครับจงนำสิ่งเหล่านั้นออกมาครับ เอาไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นที่ยัง ไม่มีนะครับหรือขาดนะฮะถ้าเราสามารถ เพิ่มเติมให้ได้ ทำเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยและจะเป็นสิ่งนั้นนะครับ เรียกว่ามันจะช่วยเราในการฝึกฝนตัวเราเองในการให้ออกไปในการหยิบยื่นออกไปนั่นเองนะครับขอพระเจ้าอวยพร สิ่งเหล่านี้หมายถึงพระพรที่พระเจ้าให้ใช้ แล้วก็นำสิ่งที่มีอยู่ เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าหยิบยื่นออกไปให้ผู้คน ให้ออกไป ดีกว่าเก็บไว้เป็นของสะสมของตัวเองนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามวีรยุทธ์มินิสทรีพันธกิจผู้กล้า อย่าลืมนะครับ พรที่พระเจ้าให้ใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้เพื่อผู้อื่นและแผ่นดินของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ